ศิริชัยนี่แสดงออกซึ่งความมีจิตใจสูงแล้วก็ยึดมั่นในหลักพุทธศาสนาจริง ๆ นะครับ ท่านทุ่มเทให้การบูรณะ พัฒนาสร้างสรรค์ด้านพุทธศาสนานี่ครับ ไม่ว่าโบราณวัตถุต่างๆ หรือว่าเป็นเรื่องการสร้างสรรค์การครีเอทีฟ คือให้ดูเป็นเรื่อง เหมือนกับ ไม่น่าจะเป็นไปได้ หรือไม่น่าจะเป็นขนาดนี้ที่คนจะรังสรรค์สร้างสรรค์ขึ้นมาได้เนี่ยนะครับ
แต่พออาจารย์ถ่ายภาพรูปที่เห็นอยู่นี่ค่ะพอถ่ายภาพแล้วขยายขึ้นมามันเหมือนภาพถ่ายเลยนะคะ มันเห็นรายละเอียดมันมีเหมือนกับมีบ้านมีอะไรอยู่ในนั้น แต่ถ้าถ่ายมาแล้วขยายเนี่ยเอ๊ะทำไมวาดเนี่ยมองไม่รู้แต่พอถ่ายแล้วขยายเนี่ย
อืม จะเห็นเป็นบ้าน
ใช่ค่ะจะเห็นรายละเอียดว่าเอ๊ะทำไมมันมีรายละเอียดของบ้านของอะไรต่างๆเนี่ยอยู่ในภาพนี้
เชิญเสริมเลยนะคะท่านที่ คุ้นเคย
ไปประมูลที
โอ้โห
แม่งเป็นพันล้านงงมากเลย
ละลาย อันเดียวอันเดียวในอันเดียวในโลกเลย
ประ มูลคอสบี้ทีเป็นพันล้านบาท
นี่ เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวพอดังขึ้นมาเนี่ย ไม่ต้องเป็นพันล้านนะเป็นแสนก็รวยแล้ว
ถูกต้องไง
ติดไว้ให้รอบบ้านเลย
เป็นแสนก็รวยแล้ว เฮ้ยแต่พูดถึงไอ้ เวลามันดังระดับโลกนี่มัน
โอ้โห
แย่งกันเลยนะไม่ใช่
แล้วทั้งเตะนะ
ปล่อยความรู้สึกมากับภาพสีน้ำมัน บางภาพเนี่ยอาจารย์เขียนแค่1 ชั่วโมง แต่บางภาพอาจารย์เขียนหลายวัน แล้วแต่อารมณ์ตอนที่เขียนตอนนั้นนะคะ ก็ ภาพต่างๆที่สื่อออกมาเนี่ย แต่ละภาพเนี่ยมีความรู้สึกแตกต่างกัน จะมีภาพหนึ่งที่อาจารย์วาด ถึงหลวงปู่แต่เป็นภาพลายเส้นแต่สีน้ำมันนี่ยังไม่ได้ทำอะค่ะ เป็นภาพที่อาจารย์จินตนาการขึ้นมาแล้วก็วาดขึ้นมา แล้วก็หลวงปู่ก็ได้เห็นตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ ท่านก็งงว่าภาพนี้เนี่ยมาจากไหนเพราะว่าหลวงปู่ไม่เคยถ่ายภาพแบบนี้ ส่วนใหญ่เนี่ยคนอื่นเขาวาดนี่เขาจะวาดจากภาพถ่าย
จะเป็นอะไร
แต่อาจารย์วาดจากจินตนาการ
ชอบ นะ
แล้วทำให้หลวงปู่งงอยู่พักหนึ่งว่าหลวงปู่ไปถ่ายที่ไหนเนาะ แต่อาจารย์บอกว่าอันนี้ไม่ได้ถ่ายที่ไหนแต่อาจารย์วาดจากจินตนาการ
อื
ทำให้หลวงปู่ท่านปิติมากเลยในรูปนั้น
ม เป็นภาพเสมือนจริงเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ภาพนั้นตอนนี้ต้นฉบับเนี่ยอยู่ที่วัดพระธาตุพิพิธภัณฑ์ของวัดพระธาตุศรีจอมทองที่เชียงใหม่เรียบร้อยแล้ว
ชาวพัทลุงชมรมผู้สูงอายุชาวพัทลุงเนี่ยประทับใจแล้วก็ชื่นชมอาจารย์มากๆก็คือการสร้างพระ สร้างเหรียญ หลวงพ่อทวด นะคะหลวงพ่อทวดได้เป็นคนพัทลุงนะคะหลวงพ่อทวดหลวงพ่อปัญญานันทภิกขุนะคะให้เราทำเหรียญเนี่ยค่ะให้ นะคะเพื่อจะหาทุนอัญเชิญหลวงพ่อทวดพระพุทธชยันตีหลวงพ่อทวดหลวงพ่อปัญญาประดิษฐานณยอดเขาอกทะลุนะคะสำเร็จเมื่อปี 2555 นะคะ 56 นะคะแล้วก็เตรียมเขียนแบบเสร็จแล้วนะคะมีวุฒิวิศวกรนั่นแหละค่ะ อาจารย์วีรพงศ์รับรองแบบเรียบร้อยแล้วที่จะสร้างพระเจดีย์บนยอดเขาอกทะลุนะคะ โดยที่หมายความมีความตั้งใจมุ่งมั่นมากรู้สึกว่าเมื่อกี้ที่ท่านบอกว่าน่ากลัวอาจารย์จะชอบเขาจริงๆนะคะ เตรียมสร้างนะคะแล้วก็มีจะทำทางบันไดซึ่งอาจารย์เนี่ยนะคะขึ้นไปดูเองเลยนะคะขึ้นไปบนยอดเขาซึ่งดิฉันยังไม่กล้าขึ้นเลยนะคะ <laughs> ขึ้นไปยอดเขาปรากฏว่าไปเห็นช่องเขาเนี่ยค่ะ ปล่องเขาเนี่ยค่ะซึ่งสามารถจะเอาทำไม้เนี่ยขึ้นไปบนยอดเขาได้นะคะ ซึ่งกำลังอยู่ในระหว่างการ พิจารณาของกรมศิลปากรนะคะ ว่าจะสร้างได้ไหมนะคะ ทำให้เรารู้สึกว่าเชื่อมั่นในอาจารย์มาก
รถถังเสริญอะไรทั้งนั้น ใครจะให้อะไรนะ สุดยอดสุดยอด ได้ ต้องดู เขาสร้างตอนนั้นก็